ถ่ายวิดีโอ
เออ เฮ้ยมันเห็นควันอะไรวะ ควันอะไรวะน่ะ ควันอะไรวะไอ้ปุยงงเว้ย ปุยงงเว้ย งงเว้ย งงเว้ย ไอ้หมางงเว้ยหมางงเว้ย หมางงเว้ย
มาเร็ว มา
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเออเออสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วมันไม่ค่อยเห่า
ไม่เห่าไม่เห่า ดีแล้วไม่งั้นมันรำคาญตายห่าแม่งหมาเห่าอ่ะ
เป็นเส้นเนี่ยแต่ว่าพี่เอาไอ้นั่นทาไว้เนี่ยเป็นเส้นนั่นแหละ พี่เป็นคนไม่เห็นคิ้วเลย แต่เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเส้น เออ แต่ตัวจริงจริงอะไม่มีคิ้วนะ ไม่มีคิ้วตอนที่หนัก
เฮ้ยมันสู้เว้ยสู้เว้ย ปกติมันวิ่งหายจุดตูดนะเว้ย
เหรอ เอาเอาดิเอาดิ เอาดิเอา เอาดิเอา
เออเออ เย็นเลยวิ่งวนสองวลีสองวลีวิ่งวนเนี่ยเออมันชอบมันชอบวน มันชอบวน วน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  มานี่เร็ว
นี่คงนึก
เออ
นี่แปลกหน้าวะ
เออ
หน้าวะนะโอ้
เออเออเออ เออ นี่ไง เออ
กลัว
เออ
ข้างบนเนี่ยแต่ข้างบน
เออ กลัวเหรอ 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 หำบักหำกลัวเหรอบักหำ
ลาปากมา
เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนี้สิว่าว่ารู้สึกจะพอมีเย็นไหม
อุ้ยหัวชนหัว
เย็น เย็นนะบ้านเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บเว้ย
หัวชน
เจ็บแล้วหัวชนอีกแล้วป๊อกแต่ผมเอ้ยแกทรมานหมา
แม่งเอ้ย
เสร็จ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  เสร็จ
เจ็บเหรอ
เสร็จ
เจ็บแค่นิ่งเลย
นั่นน่ะสิแหมกระโหลก
นิ่งเลยแม่ง ปกปกเลย
โอ้ซบเลยซบเลยซบเลยดู
ปกเลย
ตาปื้อเลยนะ
โอ้
เจ็บก็เจ็บ
เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะไอ้หมัม ไอ้หมัม
หูหูหูไอ้นี่เลยหูรีบเลย หูรีบเลย
เออโดนโป๊กเลยเหรอเหรอ ลา ลาลาลา
ดูดิหูรีบเลย
เออ มือมึงมันพูดถึงอะไรกันวะนะมือบอกมือมึงอะไร มือหรือตีนเหรอ ประมาณนี้ป่ะ
ดังดูดิมันงอเลย หมา
หมาลาวเหรอ
หมาอีสานหน่อยเนี่ย
หมาลาวเหรอลูก หรือหมาลาวเหรอ หมาลาวหมาลาว
ลงมา
อ่าปล่อยปล่อยมันเดินเนี่ยปล่อยมันเดินเนี่ย
อ่ะ
อ่ะไปลูกไป
อ่ะกระโดด
กลัวเปล่ากลัวเปล่า
กระโดด
ไม่กล้าโดนหรอกแม่งเตี้ยๆไม่กล้าเลย
กลัวใช่ไหม
กลัวแม่ง
ลงไปดิ
ไม่กล้า
ลงไป ลงไป
ตายกูตัวสั่นเลยนะ
สั่นสั่น
ลงไป ลงไป ลงดิ ลง ลง
หนุ่มหนุ่มพูดถูกว่าไม่กล้ากลัว
กลัว
ลง นี่น่ะต่ำๆแล้วเนี่ยลงดิ
กลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
เปล่าเขาต้องลงแน่เลย
เจ๋งอ่ะ
เอ๋เอียงแน่
เจ๋งอ่ะ
เออ
ไม่ลง
เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ
กินเม็ดส้มอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แล้วอ้าว
กินอีกแล้วเหรอเออกินมาอร่อยกินไปลูก
อ้าวแฮนนี่สีสีสีแม่นเลยสีบอกให้ตรงไหน
หมาพี่หนุ่มเหรอ
เนี่ยมันพวกเดียวกันเนี่ยมันเห็นพวกเดียวกันมันจะเป็น
กระโหลกอยู่เรื่อย
โดนหมาหมาหนุ่ม
เออ
ตัวละหมื่นนะ
เออ
มีอะไรมากินแล้วไง
เออ
ซื้ออะไรมากิน ไม่มี
มาตัวเปล่าคุณดูแล้ว
ตัวเปล่าล่าเปื่อย
เฮ้ยเปล่ามาทำเลออะไรโง่เฮงอะไรเนี่ยคิ้วส่งผลอย่างไร
อะไร มีอะไรดีขึ้นไหม
โง่
ไอ้ตูนเนี่ยนิสัยนิสัย
โน้ต
หา
บอกมามือเปล่าบอกมาหลายกระทอกหมดไปหลายกระทอกแล้ว
แขกเต็มแล้วเนี่ยแขกเต็ม
โน้ตบอกมามือเปล่ามามามาหลายเที่ยว
มาหลายเที่ยวแล้ว
ดูมากี่หมอมีอะไรดีขึ้นยัง
เออไม่ดูอยู่ว่าสักคิ้วต้องไปทำอย่าง
อันนี้สักคิ้วบอกให้พี่นุ้ยไปทำตามเนี่ย
พี่ดูไม่ต้องทำหรอกแค่นี้ก็พอแล้ว
เออโอแค่นี้ไม่รู้จะเอาเงินเก็บไปไว้ไหนฮะปูน
อ๋อเขาเขียนก่อนเหรอ
เขาไม่เขียนเนาะ เขาสักเลยเขาเพิ่งเจอเนี่ย เออ
เฮ้ยคนต้องเขียนก่อน
นี่ไงไม่เขียนของเขาก็ไม่เขียนปุ๊บสักเลย
ไม่ของข้า คือเขาต้องเขียนเป็นรูปว่าโอเคชอบแบบนี้ไหม
เพราะตาม เพราะธรรมดาเขาต้อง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 
เขียนคือก็เอาดินสอเขียนเขาจะถามว่าชอบไหม
แต่แต่อันนี้
จะเอาสั้นเอายาวอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์บอกว่าไงบ้าง
เพราะของเขาไม่มีคิ้วมั้งปุ๊กมันเลยไม่เขียน
อ่ะแล้วหมอว่าไงบ้าง
มันต้องวาดทรงคิ้วก่อนนุช
ไม่วาดเลยปุ๊กแม่งให้กูนอนแล้วจิ้มจิ้มจิ้มเลยกูเอาไม่วาดก่อนเหรอให้หนูดูบอก เขาดูหน้าแล้วต้องเอาแบบไหน
เอออันนี้อาจารย์อาจารย์เขาก็บอกว่า
อาแหม่มที่ตั้งไม่มีเหรอ
นี่ไงหกมิติ เอาเฮ้ยเร็วแขกลงเฟซเลย นี่วิดีโอป่ะเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาด
แล้วมึงว่ากูเห็นไหมเมื่อกี้ว่าแหมไม่แล้วดูอย่างนี้ดูดูเลยดู
iPad นะเนี่ย นี่ขนาด iPad นะเนี่ย หน้าประตูไว้พี่นุช
อ๋อนี่เขาสักเนี่ยเขาก็สักเลย
นี่ดูจากช่องห้าเหรอเนี่ยที่ไปสัก
เลย
เออ
ฮะ เขาออกหลายรายการ ออกหลายรายการ
อ๋อนี่มันไปสักมา
เออ
หมาไม่เกี่ยวออกมาเว้ยหมาไม่เกี่ยวออกมาเว้ยหมา หมาไม่เกี่ยวออกมาเว้ย
ตูนแปลกหน้าไง
หมาไม่เกี่ยวออกมาเว้ย